สิ่งเดียวที่วันนี้ มินเสียใจ คือมินเสียใจที่ประชาชนเดือดร้อน มินโทษตัวเอง ว่าทำไมปล่อยให้มีผู้เสียหายขนาดนี้ ถึงแม้มินจะรอบคอบแค่ไหนก็ตาม แต่มันก็ยังมีความผิดพลาดเกิดขึ้นค่ะมินก็อยากจะขอโทษ ขอโทษประชาชนด้วยความจริงใจเลยว่า มินรู้สึกเสียใจจริงๆค่ะมินมีมาตรฐานการรับงานของตัวเองและมินก็เชื่อว่ามินตั้งใจที่จะให้สิ่งที่ดีที่สุดกับประชาชนที่เอ็นดูมินและรักมินและฐานแฟนคลับของมินในวันนี้ค่ะวันนี้มินมีธุรกิจที่บ้านเปิดมาสามสิบกว่าปีด้วยความสุจริตชนมีธุรกิจอสังหาตัวเองเป็นถึงศิลปินดาราระดับประเทศมีแฟนคลับมากมายตอนนี้ละครก็ยัง on air อยู่ มินจะเอาชื่อเสียงตัวเองอะมาแลก กับเงินเท่านี้ไหมคะแต่วันนี้ มินก็ยังรู้สึกผิดกับผู้เสียหายมากว่าในฐานะดาราที่มีผลในการตัดสินใจของประชาชนทุกคนน่ะมินยังตรวจสอบได้ไม่ดีพอและทำให้เกิดความเสียหายนั่นเป็นเหตุผลที่วันนี้มินจึงขอยุติสัญญากับบริษัท ดิไอคอน ค่ะก่อนอื่นก็อยากจะแสดงความเสียใจกับผู้เสียหายนะคะแล้วก็ ตัวมินเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะแล้วก็หลังจากที่เกิดเรื่องเนี่ยก็อยากจะออกมาแสดงความบริสุทธิ์ใจเนาะตั้งหลายวันแล้วแต่ว่า ทุกอย่างก็พร้อมในวันนี้นะคะวันนี้มินก็อยากจะใช้พื้นที่ตรงนี้กับพี่ๆทุกคนนะคะในการ พูดในส่วนของมินค่ะ ตัวมินเองอ่ะอยู่ที่บริษัท The Icon Group ในฐานะพรีเซนเตอร์และเป็นทั้งเขาเรียกว่า
ผู้รับจ้าง
ผู้รับจ้างในฐานะ ผู้บริหาร ฝ่ายสื่อสารองค์กรค่ะถือหรือถ้าเรียกภาษาแบบบ้านๆเข้าใจง่ายๆก็คือ พี อาร์ ค่ะคนข้างในบริษัทเขาจะเรียกมินว่าบอสค่ะซึ่งเป็นคำที่เขาใช้เรียกมินกันเองแล้วก็ให้เกียรติมินส่วนของมินก็จะเป็นการบริหารจัดการค่ะบริหารจัดการอันนี้คุณทนายให้อ่านสัญญา
อธิบายเรื่องสัญญาก่อนดีกว่า
ให้อ่านสัญญาให้ดูก็ได้ค่ะ
นะครับ
คือ
ให้ให้มัน
ในในสัญญาเนี่ยจะเป็น ตำแหน่งผู้บริหาร จัดการนะครับฝ่าย สื่อสารตลาดออนไลน์ก็คือสื่อสารองค์กร นะครับ หลักๆคือเป็นอย่างนี้มันมีคำว่าผู้บริหารกับผู้บริหารจัดการซึ่งเรียกต่างกันเขา คุณมินเป็นผู้บริหารจัดการนะครับ
โอเค
ต่างจากผู้บริหารยังไงอะคะ
ไม่ได้
คือคำว่าผู้บริหารก็คือผู้ถือหุ้นผู้เป็นเจ้าของบริษัทไอคอนนะครับ แต่ผู้บริหารจัดการก็คือ
ผู้รับจ้าง
พีอาร์ นั่นเองง่ายๆครับเป็น พี อาร์
จ้าง
ครับ
ขอบขอบเขตของผู้บริหารจัดการเนี่ย อธิบายขอบเขตได้ไหมครับว่าขอบเขตมากน้อยแค่ไหนในบริษัทมีอำนาจอย่างไรบ้างฮะ
ไม่เหมือนพีอาร์ทั่วไปอ่ะ
อ่าสำหรับของคุณมินเนี่ยนะครับ สโคปงานก็คือเพื่อแนะนำ ประชาสัมพันธ์โปรโมท สินค้า และผลิตภัณฑ์ของบริษัทไอคอนครับ
รับเงินเดือนผ่าน
อ่า
บริษัทใช่ไหมฮะ
อ่าเดี๋ยวให้
ให้มินตอบ
เงินเดือนนะฮะตอบเองนะฮะเรื่องเงินเดือน
ค่ะในส่วนของการทำงานด้าน พี อาร์ จะเรียกสั้นๆว่า พี อาร์ แล้วกันนะคะ
อืม
มินก็จะได้ค่าตัวเท่ากับค่าตัวพรีเซนเตอร์ปกติทั่วไปเลยค่ะ ใช่ซึ่งในส่วนนี้ ก็จะมีสัญญาชัดเจนซึ่งตรงนี้เราพร้อมจะเอาไปมอบให้กับพนักงานเจ้าหน้าที่ค่ะ
เป็นการเหมารวมระหว่าง พี อาร์ กับ พรีเซนเตอร์หรือแยกแยกกันฮะ
ใช่ค่ะ
เหมารวม
ไม่แยกค่ะเป็นการเหมารวมค่ะ
เหมารวม เหมารวม
คือเหมารวมต้องเข้าบริษัททุกวันไหม
ไม่ค่ะ
มีการแนะนำ
ไม่
พี อาร์ นี่แนะนำยังไงกับลูกค้าตัวแทนหรืออื่นๆใดๆ
ตามงานอีเวนต์
บ้างฮะ
คือหน้าที่ของมินเนี่ยก็คือหนึ่ง present product ก็คือเรียกว่า presenter ถูกไหมคะสองการ พี อาร์ ก็คือการที่มินจะต้องเข้าไปอยู่ในงานและ พี อาร์ ผลิตภัณฑ์ของบริษัทตามงานต่างๆที่บริษัทแจ้งมาค่ะนั่นคือ
ตามงาน
scope งานของมิน
กี่ปีครับ
มินเพิ่งร่วมงานกับบริษัท The Icon เนี่ยได้ปีกว่าๆเองค่ะซึ่งบริษัท The Icon เนี่ยเปิดมาแล้วหกปีมินเพิ่งเข้ามาในช่วงเมื่อปีต้นปีที่แล้วนี่เองอะค่ะ
การลักษณะของการทำหน้าที่ พี อาร์ ได้มีการศึกษาไหมครับว่าลักษณะของการขายตรงเนี่ยขายยังไงมีการสต็อกของหรือไม่หรือวิธีการทำทำยังไงฮะ
ไม่ลง
ไอ้ส่วนเนี้ย อะไรนะคะ อันเนี้ยแผนการจ่ายแผนการทำทีมแผนการขายอันเนี้ยไม่ใช่ขอบเขตหน้าที่ของมินเลยแม้แต่นิดเดียวค่ะตัวมินเองอ่ะก็ไม่ได้ลงไปถึงการขายค่ะอย่างที่มินพูดว่าต่อให้มินจะพยายามตรวจสอบอย่างรอบคอบแล้วแต่มันก็ยังรอบคอบไม่มากพอและไม่ครอบคลุมค่ะอันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่มินก็ยังโทษตัวเองอยู่ค่ะว่า
แขน
อันเนี้ยอันเนี้ยมินพลาดจริงๆค่ะแล้วก็ต้องขอโทษ
เหตุการณ์ลักษณะนี้ไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรกก่อนหน้านี้เนี่ยมีเหตุการณ์ลักษณะการขายตรงแบบนี้แต่เป็นของบริษัทอื่นนะฮะ
ค่ะ
การที่คุณมีนเข้ามาอยู่ในตำแหน่งนี้เนี่ยมีการถึงแม้ตรวจสอบมันมีเอะอะไรที่ทำให้เอะใจ
ไม่เห็นนะ
หรืออะไรยังไงบ้างไหมครับว่าเอ๊ะมันผิดปกติอยู่นิดๆหน่อยๆซึ่งกรรมการเนี่ยผู้มีอำนาจเพียงแค่คนเดียว
บิลบอร์ดเต็มเลย แล้วเสียภาษีด้วย
ใช่ค่ะมินไม่ได้เอะใจเลยค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้บริษัทก็เปิดมาแล้วหกปีมินเพิ่งเข้ามาแค่ปีครึ่งเองค่ะก่อนหน้านี้บริษัทไม่เคยมีปัญหาอะไรเลยแล้วได้รับลายเซ็นหรือการันตีจากบริษัทจากสคบซึ่งเป็นหน่วยงานของภาครัฐนะคะตัวมินเองในฐานะปุถุชนธรรมดามินจะมีโอกาสไปตรวจสอบเชิงลึกอะไรได้ขนาดนั้นนะคะตัวมินก็พยายามตรวจสอบมากที่สุดเท่าที่จะมากได้ตรวจสอบแม้กระทั่งภาษีนะคะว่าเขาจ่ายถูกต้องไหมเออเพราะมินก็กลัวคือเวลามินจะรับงานปกติมาตรฐานของมินเนี่ย
เราตรวจสอบภาษีด้วย อืม อืมดารา
มินอยู่วงการมา ยี่สิบ กว่าปีนะคะมินไม่เคยมีการเสียหายในเรื่องของการรับงานพรีเซนเตอร์มาก่อนแม้แต่ตัวเดียวมินมีมาตรฐานการรับงานไม่เคยรับอะไรที่สุ่มเสี่ยงสีเทาหรือมีความเสี่ยงที่จะหมิ่นเหม่การทำให้ประชาชนเดือดร้อนเลยแม้แต่นิดเดียวแล้วบ้านมินก็มีธุรกิจนะคะบ้านมินมีธุรกิจเกี่ยวกับห้างร้านวัสดุก่อสร้างอสังหาริมทรัพย์แล้วเงินที่ได้จากบริษัท ดิไอคอนเนี่ยก็เป็นเงินที่ได้เท่ากับค่าตัวพรีเซนเตอร์ทั่วไปเลยค่ะมินไม่ได้ได้เงินเป็นร้อยล้านอย่างที่เขาพูดวันนี้ตัวมินเองมีทางเลือกนะคะตัวมินเองไม่ได้ถูกบีบว่าจะต้องมาเอ่อทำอะไรที่แบบสีเทาหรือทำอะไรที่ทำให้ประชาชนเดือดร้อนเพื่อที่ตัวเองจะได้มีเงินไปเพื่ออะไรอะค่ะเพราะที่บ้านมินก็มีธุรกิจ รองรับอยู่แล้วมีอสังหาอยู่แล้วค่ะ
ทำไมในเมื่อที่อ้างว่าที่บ้านมีธุรกิจรองรับเนี่ยทำไมเราถึงเข้ามาอยู่ในบริษัทนี้ในตำแหน่งพรีเซนเตอร์และ
แสดงว่ามินได้เงินเดือน
พี อาร์ อะไรใครเป็นผู้ทุกผู้ชักชวนเชิญชวนเข้ามาดำรงตำแหน่งนี้ฮะ
ค่ะ ค่ะเดิมทีเนี่ยผู้จัดการของมินนะคะก็คือพี่เอสเนี่ยได้รับการติดต่อจากบริษัท The Icon Group ค่ะให้มินมาเป็นพรีเซนเตอร์เซรั่มตัวหนึ่งอ่ะในรอบแรกพี่เอสเข้าไปคุยกับบริษัทคนเดียว ค่ะตามงานทั่วไปเลยที่จะติดต่อเรานะคะด่านแรกมินไม่เข้าไปอยู่แล้ว ครั้งที่สองเขาสนใจและอยากจะเจอตัวมินค่ะครั้งที่สองมินก็เข้าไปเจอตัวนั่นเมื่อประมาณต้นปีที่แล้วเองค่ะนั่นเป็นครั้งแรกที่มินได้พบกับคุณพอไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยค่ะแล้วหลังจากที่มินเจอคุณพอนะคะคุณพอก็ติดต่อมินว่า เอ้ยพี่อยากให้มินเป็นมากกว่าพรีเซนเตอร์เออเพราะว่านอกเหนือจากพรีเซนเตอร์ซึ่งพี่เชื่อว่ามินทำได้ดีเนี่ยพี่อยากให้มินมีส่วนในการเอ่อเป็น พี อาร์ ของถ้าสรุปง่ายๆก็คือการเป็น พี อาร์ ของบริษัทค่ะซึ่งตรงเนี้ย ตัวมินเองก็ไม่ได้รีบตัดสินใจแต่อย่างใดเพราะปกติมินจะรับงานพรีเซนเตอร์แล้วมินไม่เข้าใจ การที่อยู่ดีจะจะต้องมาเป็นแบบเอ่อ พี อาร์ ของบริษัทมินไม่เข้าใจตัวมินเองอ่ะเอากลับไปคิดทบทวนนะคะหลายเดือนเลยในระหว่างนั้นก็ลองลองทาน product ไปด้วยถ้ามินจะไม่ผิดเนี่ยประมาณ สองถึงสาม เดือนค่ะซึ่งระหว่างนั้นพี่พอก็มีการโทรตามมินเรื่อยๆเนาะว่าแบบมินคิดว่ายังไงมินก็บอกมินไม่เข้าใจ มินไม่เข้าใจว่าการเป็น พี อาร์ คืออะไร คือคือช่วยอธิบายให้มินฟังหน่อยอ่าแล้วหลังจากนั้นน่ะผู้จัดการมินก็โทรมาประมาณสามเดือนค่ะผู้จัดการมินก็โทรมาว่าสรุปมินจะรับงานนี้ไหมเพราะว่ามินพอมินไม่เข้าใจอ่ะมินก็ไม่รีบค่ะมินก็ไม่ได้รู้สึกว่ามินจะต้องรีบปิดงานนี้แต่อย่างใดมินก็รู้สึกว่าเออถ้าจะต้องมาเป็นพรีเซนเตอร์ เยอะขนาดนี้ในหมวดสินค้าทั้งหมดนะนะคะในเอ่อในใน scope งานแบบเนี้ยมินไม่แน่ใจเลยพี่เอสว่ายังไงอ่าซึ่งสรุปเนี่ยสุดท้ายเราก็เลยใช้คำว่างั้นเราลองดูกับเขาสักปีแล้วกันเนาะนั่นเป็นที่มาค่ะที่มินได้เจอพี่พอครั้งแรกซึ่งหลังจากนั้นน่ะเราก็ตัดสินใจร่วมงานในฐานะเหมือนผู้ถูกจ้างคนหนึ่งอะค่ะใช่ก็เป็นเหมือนพนักงานคนหนึ่งของบริษัทละกันเรียกว่า
ผู้รับจ้าง
ทั้งพรีเซนเตอร์และผู้รับจ้างค่ะเป็น พี อาร์
แล้วก็
อืม
ย้ำอีกครั้งนะคะว่าตัวมินเองไม่มีหุ้นส่วนไม่เคยลงทุนกับบริษัท ดิไอคอน แต่อย่างใดค่ะมินเป็นแค่ลูกจ้างเท่านั้น
แสดงว่า แสดงว่ามินได้เงินเดือนแค่ในส่วนของพรีเซนเตอร์ในส่วนของการตำที่มีตำแหน่งเนี่ยไม่ได้
ค่ะ
ค่าตัว
เงินเดือนในส่วนนั้นเลย
มินได้ค่าตัวในส่วนเท่ากับพรีเซนเตอร์ค่ะในในกฎหมายว่ายังไงคะ
ก็เป็นเป็นเป็นค่าจ้าง นะเป็นค่าจ้างในแต่ละเดือนนั่นแหละครับเพราะแต่ละบางเดือนก็มากบางเดือนก็น้อยขึ้นอยู่กับว่าเขาไปทำงานมากน้อยแค่ไหน
นะครับช่วยขยายความเพราะว่าบางเดือนก็มากบางเดือนก็น้อยในเมื่อเรารับเงินเดือนเขารายเดือนมันต้องมีเว้นแต่ว่าเขาขึ้นเงินเดือน
อ่า มันต้องมันต้องมันต้องเท่ากันแสดง
อีเวนต์
ทำไมถึงใช้คำว่าบางเดือนมากบางเดือนน้อย
ว่ามันมันขึ้นอยู่กับยอดลูกขายไหมหรือว่ายังไง
มันอยู่ที่รายละเอียดของงานด้วย บางงานสมมติว่ามีอีเวนต์น้อยต้องถ่ายคอนเทนต์เยอะต้องทำอะไรหลายๆอย่างสมมติว่าการถ่ายคอนเทนต์มันเหมือนกับเวลาหนึ่งอีเวนต์ก็ได้ตังค์มากขึ้นครับสองอีเวนต์ก็ได้ตังค์ขึ้น
อ่า
มันก็เป็นรายละเอียดการทำงานในแต่ละอันที่เขาต้องจ่ายเรานะครับด้วย
การเสนอเงินให้ของบริษัทเนี่ยค่ะมันมหาศาลไหมมากพอที่จะโน้มน้าวเราได้ในการที่จะแบบ
มัน
ทำสองหน้าที่
มันไม่เยอะค่ะมันไม่เยอะมันไม่ใช่แบบร้อยล้านอย่างที่ใครเขาพูดกันไม่ถึงไม่ใช่แบบเยอะๆเป็นสิบหลายหลายสิบล้านเงี้ยไม่ใช่เลยค่ะเป็นเท่ากับค่าตัวพรีเซนเตอร์ปกติทั่วไปเลยค่ะ
หลาย เท่าค่าตัวพรีเซนเตอร์
แต่ละเดือนมันจะไม่เท่ากัน มันจะมีการไปออกเหมือนสัมมนาของเขาด้วยอะไรเงี้ยคำพูด
อืม
ที่เขามีการโพสต์กันออกมา ก็ค่อนข้างจะเป็นความน่าเชื่อถือให้กับคนที่ไปร่วมลงทุน ในมุมของพี่มินนะคะอย่างต้องต้องกล่าวอ้างอย่างพี่บอยพี่บอยบอกว่าจริงๆมันเป็นสคริปต์แต่ของพี่มินนี่มันเป็นสคริปต์หรือว่ามันเป็นในส่วนของการที่เรามั่นใจในตัวผลิตภัณฑ์ของเขาแล้วพูดออกไปค่ะ
ค่ะ อืม ในส่วนของมินเนี่ยแน่นอนว่ามินได้รับการให้ข้อมูลจากบริษัทค่ะในมุมที่เป็นมุมดีหมดเลยณวันนั้นและณวันนั้นมินก็เชื่อจริงๆค่ะว่าบริษัทนี้และผลิตภัณฑ์ทั้งหมดจะสามารถช่วยให้คนน่ะมีชีวิตที่ดีขึ้นได้แต่พอ
แล้วบางตัวเราลองใช้
และและมินลองใช้ทั้งหมดค่ะมินลองใช้จริงทั้งหมดทั้งเซรั่มและผลิตภัณฑ์ทั้งหมดที่บริษัทมีและมินก็ผ่านการกิน ไม่ใช่แค่ตัวมินนะคะในครอบครัวมินก็รับประทานค่ะถ้ามันไม่ดีจริงหรือว่ามินรู้สึกว่ามันมีผลกระทบมินก็ไม่ให้พ่อแม่มินทานแน่นอนค่ะแต่อันเนี้ยมินก็ยังให้ไปด้วยใจที่รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งดีถึงให้ไปณวันนั้นเราเชื่อว่ามันดีจริงจนกระทั่งวันนี้ค่ะเราได้ยินเรื่องนี้เราตกใจมากมินก็เสียใจเป็นอย่างมากแล้วก็อยากจะ แสดงความจริงใจกับผู้เสียหายค่ะโดยการยุติสัญญากับบริษัท ดิไอคอน ที่มีต่อกันทั้งหมดเลยนะวันนี้แม้จะยังไม่มีการตรวจสอบว่าถูกหรือผิดนะคะแต่มินก็แน่นอนว่ามินต้องเลือกข้างประชาชนที่มินมีวันนี้ได้ก็ยังไงต่อให้ยังไม่ตรวจสอบมินก็ยังต้องเลือกความยุติธรรมและความถูกต้องค่ะและมินก็ไม่หนีไปไหนหลังจากนี้มินก็จะรวบรวมพยานและหลักฐานค่ะในการเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมค่ะมินก็จะเอาเอกสารเนี่ยทั้งหมดเนี่ยหรือทุกอย่างที่มินหารวบรวมได้เนี่ยในการเข้าเข้าไปสู่พนักงานสอบสวนค่ะ
พนักงานสอบสวน
ค่ะ
ตลอดการทำงานมั่นใจยังไงบ้างมินในการที่จะทำงานกับเขา
คือต้องบอกว่าณวันที่มินจะก้าวเข้ามาร่วมงานกับบริษัท ดิไอคอน เนี่ยมินได้รับข้อมูลเหมือนทุกๆคนที่ได้รับเลยค่ะก็คือบริษัทเนี่ยมีการมินเนี่ยตรวจสอบว่าบริษัทจดจัดตั้งถูกต้องไหมผลิตภัณฑ์เป็นยังไงมินเอามาลองใช้จริงแล้วก็ไม่เคย overclaim แล้วก็มีบริษัทมีรางวัลจากสคบซึ่งเป็นหน่วยงานของภาครัฐและไม่เพียงเท่านั้นนะคะมินไม่ใช่พรีเซนเตอร์คนแรกที่เข้ามาร่วมกับงานบริษัท ดิไอคอน ก่อนหน้านี้มีบิลบอร์ด ดิไอคอน มากมายแล้วก็มีพรีเซนเตอร์ดังๆหลายท่านเกือบสิบท่านนะคะที่เป็นพรีเซนเตอร์ของบริษัท ดิไอคอน อยู่แล้วตัวมินเมื่อเห็นข้อมูลดังกล่าวค่ะมินก็ตรวจสอบตามที่บุคคลคนหนึ่งจะสามารถตรวจสอบแล้วค่ะแต่ก็ยังก็ยังโทษตัวเองนะคะว่า เราตรวจสอบไม่ดีพอทำให้เกิดความเสียหายกับประชาชนที่เรารักซึ่งมินก็พูดได้เลยว่ามินมีทุกวันนี้เพราะประชาชนวันนี้มินก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ
เราไม่พบจุดน่าสงสัยของบริษัทเขาบ้างเลยเหรอคะ
ตั้งแต่มินเข้ามาค่ะไม่เคยมีจุดไหนที่น่าสงสัยเลยค่ะคือภาพลักษณ์อ่ะมันดีเหมือนที่ทุกคนเห็นเลยค่ะมินเองอ่ะก็เพิ่งได้ยินเรื่องเสียหายของบริษัทวันนี้วันแรกพร้อมกับทุกคนเลยค่ะเมื่อมินได้ยินอ่ะยอมรับว่าตกใจมากค่ะตกใจแล้วก็พยายามตั้งสติแล้วก็ตั้งรับที่ตกใจและเสียใจอ่ะ เพราะว่ามีผู้เสียหายเกิดขึ้นแล้วมินสงสารเขามากค่ะมินอยากจะเอ่อ มินอยากจะยืนเคียงข้างประชาชนอ่ะมินอยากจะเจอเขามินอยากจะรู้ว่าแบบเขาเป็นยังไงบ้างค่ะ อ่ะพี่ลองคิดดูนะคะวันนี้มินมีธุรกิจที่บ้านเปิดมาสามสิบกว่าปีด้วยความสุจริตชนมีธุรกิจอสังหาตัวเองเป็นถึงศิลปินดาราระดับประเทศมีแฟนคลับมากมายตอนนี้ละครก็ยัง on air อยู่ มินจะเอาชื่อเสียงตัวเองอะมาแลก กับเงินเท่านี้ไหมคะถ้าลองคิดกันดีๆคือมินไม่มินมีทางเลือกนะคะคือถ้ามินรู้มาก่อนอะ มินจะทำไหมอะเออถ้าถ้าลองเป็นคุณลองมาอยู่ในจุดที่มินยืนแต่วันนี้มินโทษตัวเองนะคะที่วันนี้ตัวมินต่อให้จะตรวจสอบมาอย่างรอบคอบที่สุดแล้วในฐานะปุถุชนที่สามารถเข้าถึงข้อมูลได้แต่วันนี้ มินก็ยังรู้สึกผิดกับผู้เสียหายมากว่าในฐานะดาราที่มีผลในการตัดสินใจของประชาชนทุกคนน่ะมินยังตรวจสอบได้ไม่ดีพอและทำให้เกิดความเสียหายนั่นเป็นเหตุผลที่วันนี้มินจึงขอยุติสัญญากับบริษัท ดิไอคอน ค่ะ
เมื่อเมื่อวันนี้เป็นแบบนี้แล้วเนี่ยตลอดระยะเวลาที่เรารับเงินค่าพรีเซนเตอร์หรือค่า พี อาร์ มาทั้งหมดเนี่ยเราจะเอาเงินทั้งหมดเนี่ยคืนบริษัทหรือเอาเงินไปช่วยเหลือเหยื่อขอโทษนะผู้เสียหายอะไรบ้างไหมฮะ
อันนี้ให้เป็นไปตามกระบวนการ
ที่รับจากบริษัท
อันนี้มินอยากให้เป็นไปตามกระบวนการกฎหมายก่อนได้ไหมคะ เพราะว่ากฎหมายมันยังต้องตรวจสอบที่มาของเงินอะไรไปตามขั้นตอนเนาะ
พอจะเปิดเผยได้ไหมครับว่ารายได้ที่คุณได้ทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่อย่างคุณบอยเขาประกาศที่จะเอาเงินทั้งหมดเนี่ยคืนกับทางบริษัทคุณมีนมีโอกาสที่จะคืนกับทางบริษัทไหมครับ
เราทำงานเรารับ คือคุณมินรับจ้างนะทำงานเขาก็ต้องมีรายได้จากค่าจ้างซึ่งตรงนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าทางบริษัท ดิไอคอน กระทำผิดกฎหมายแล้วระบุว่าเป็นการฉ้อโกงประชาชนแล้วเงินมันมาถึงคุณมินอันนี้คุณมินโอเคแล้วที่จะให้จัดการตามกฎหมาย พร้อมที่จะ
เป็นไปตามกระบวนการเลย
นำพยานหลักฐานไปให้พนักงานสอบสวนวันสองวันนี้นะครับกำลังรวบรวมให้ครบถ้วน นะเร็วๆนี้นี่เองนะเดี๋ยวจะไปให้พนักงานสอบสวนครับ
นอก นอกจากยกเลิกยกเลิกสัญญาแล้วเนี่ยจะมีการ ดำเนินคดีกับทางบริษัทเรียกร้องค่าเสียหายต่อ
ตอนนี้กำลังดูอยู่ว่าถ้าคุณมินเขาเสียหายแค่ไหนจากเรื่องของการเป็นผู้รับจ้างบริษัทนี้เนี่ย อาจจะต้องดำเนินการทางกฎหมายแต่กำลังอยู่ระหว่างการ ประชุมกันอยู่ครับ
แสดงว่าตั้งแต่เกิดเรื่องมาติดต่อบอสไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ได้
ติดต่อได้ค่ะแต่ว่าไม่ได้มีการออกมาแถลงข่าวแต่อย่างใดจึงทำให้เรื่องอ่ะมาถึงตัวมินเองเต็มๆเลยค่ะคือวันนี้ ประชาชนได้รับความเดือดร้อนแล้วถ้ามินรู้อ่ะมินก็ไม่รับงานนี้หรอกค่ะแต่วันนี้ตัวมินเองก็ได้รับความเดือดร้อนเต็มๆเนาะทั้งในส่วนของชื่อเสียงแล้วก็ งานที่ทำแล้วก็ตอนนี้มีละครออกด้วยนะคะแล้วก็ชื่อเสียงธุรกิจที่บ้านมินที่เปิดมาสามสิบกว่าปีธุรกิจอสังหาริมทรัพย์หมู่บ้านจัดสรรคือมินได้รับผลกระทบรุนแรงมากตอนนี้แล้วก็ มันมันมันนับวัดไม่ได้เลยค่ะว่ามันเสียหายเท่าไหร่
รุนรุนแรงมากนี่เราโดนอะไรอะคะ
ขอโทษนะฮะจะรังเกียจไหมจะเปิดเผยการคุยไปคุยกับเขาพี่เป็นแบบนี้จริงไหมอะไรเงี้ยเปิดเผยว่าคุยอะไรกับบอสบ้างได้ไหมฮะ ทั้งที่ไม่มีใครติดต่อบอสได้ตอนนี้แต่คุณมีติดต่อได้สนทนาว่าไงมั่งเปิดเผยได้ไหมฮะ
อยู่ในกระบวนการของกฎหมาย
คือมินสนทนากับเขาว่าเห็นคลิปหรือยังอ่า เห็นแล้วจะจัดการอย่างไร
อืม
อ่าเพราะว่าตอนเนี้ยมินเพิ่งเห็นครั้งแรกเลยแล้ว พี่จะจัดการยังไง วันแรกก็มีการแจ้งมินค่ะว่าจะมีการทำคลิปวิดีโอออกมาและตอบสื่อให้เร็วที่สุดณวันนั้นอ่ะเรื่องมันยังไม่ได้มาถึงไม่มีชื่อมินด้วยซ้ำตอนนั้นแต่ว่าตอนนั้นมินก็เริ่มรู้สึกแล้วว่ามีรูปตัวเองค่ะแล้ววันที่สองมินก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเขาก็เขาก็แจ้งมินว่าจะมีการไลฟ์สดค่ะไลฟ์สดเพื่อโต้ตอบตอบคำถามแล้ววันที่สามมินก็ติดต่อแล้วก็บอกว่าจะมีการแถลงข่าว ค่ะ มินรออยู่ทั้งหมด สามถึงสี่ วันนะคะ บริษัทก็ไม่ได้มีการออกมาแถลงข่าวหรือให้ความชัดเจนกับประชาชนแต่อย่างใดเนาะเพราะฉะนั้นตัวมินเองก็ต้องออกมาเองแล้วค่ะเพื่อทั้งที่เรื่องเป็นเรื่องโดยตรงของบริษัทเนาะแต่วันนี้มินก็ต้องออกมาแสดงความบริสุทธิ์ใจของตัวเองค่ะและก็อยากจะขอโทษประชาชนจริงๆค่ะที่ที่ทำให้เกิดความใจเข้าใจผิดแล้วก็เสียหายแบบนี้มินก็เสียใจ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยได้มีการสอบถามในเมื่อเขาไม่ได้ทำตามสัญญาหรือคำพูดที่กับเราไว้ได้คุยกับบอสไหม ว่าทำไมไม่ทำตามสัญญาพี่รับปากหนูหนึ่งสองสามสี่ห้าแต่ทำไมไม่มี
เขาก็พูดสั้นๆแค่ว่า
ว่า
มินออกไปตอบได้เลย
รู้สึกยังไงคำนี้ ทั้งที่เราให้ใจกับเขาแต่เขาตอบสั้นมากว่ามีเราไปตอบได้เลย
เขาก็คงมีเหตุผลของเขาอะนะคะแต่ว่า วันนี้ ทุกอย่างมันช้าไปหมดเนาะจนทำให้เกิดความเสียหาย แบบ ประเมินค่าไม่ได้
ทำไทำลาย
เดี๋ยวนะฮะแล้ว
วันนี้มินก็เลยอยากจะ ออกมาพูดด้วยตัวเองค่ะแล้วก็ขอยุติสัญญากับบริษัทไม่ว่าจะมีการตรวจสอบว่าถูกหรือผิดณวันนี้แต่วันนี้มินเห็นแล้วว่า บริษัทไม่ได้ออกมาออกมาปกป้องเราเลยค่ะ
ณแล้วณเวลาเนี้ยตอนนี้เนี่ยเมื่อเรารู้ถึงขนาดเนี้ยอยากจะบอกอะไรกับบอสของคุณบ้าง ที่ทำให้เราต้องร้องไห้ขนาดเนี้ย
มินคงไม่โทษใครนะคะอืม คือ คือมินก็ สิ่งสิ่งเดียวที่วันนี้มินเสียใจ คือมินเสียใจที่ประชาชนเดือดร้อน มินโทษตัวเอง ว่าทำไมปล่อยให้มีผู้เสียหายขนาดนี้ ถึงแม้มินจะรอบคอบแค่ไหนก็ตาม แต่มันก็ยังมีความผิดพลาดเกิดขึ้นค่ะมินก็อยากจะขอโทษ ขอโทษประชาชนด้วยความจริงใจเลยว่า มินรู้สึกเสียใจจริงๆค่ะแล้วมินก็จะยืนเคียงข้างประชาชนนะคะหมายถึงว่าหลังจากนี้
แล้วอยาก
มิน ไม่หนีไปไหน วันนี้ มินอยากที่จะยืนเคียงข้างเขาแล้วก็ช่วยทุกสิ่งที่มินสามารถช่วยได้ค่ะทั้งให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่พนักงานรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมด ในการที่จะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมให้เร็วที่สุดค่ะ
แล้วอยากจะฝากบอกอะไรถึงบอส ในเรื่องของบอสคนเดียวนะฮะ ไม่เอาประชาชน
มินก็ไม่มีอะไรจะพูดค่ะ